สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้ทุยกลางนะ แต่ตอนนี้ทุยลูกค้า กะโหลกศีรษะแบนแต่เลย ตรงเป็นไม้บรรทัดเลย ทีนี้เราจะ แก้ปัญหายังไงดี ครับช่างใหญ่แนะนำให้ ยกทุยขึ้นไปนะครับระดับทุยกลางนะ ของเดิมเข้ามามันต่ำไป นะครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือ1ดัดนะครับ ดัดเฉพาะ ด้านหลังนะดัด ให้มันเกิดสปริงขึ้นมาตัวเนี้ย นะครับแล้วก็วิธีที่2คือยก ซอยยกทุย แล้วก็ตอนเซตก็คือใส่โฟมแล้วก็ไดยกโคน ครับแต่ว่าเบื้องต้นซอยผมก่อน แก้ปัญหาเบื้องต้น วันนี้เอา ควานหูเลยนะพี่
ค่ะ
ลูกค้ามาจากไหนพี่
ลาดพร้าวค่ะ
สาวลาดพร้าวบอกชื่อได้ไหมเนี่ย
ใช่ พี่โบค่ะ
อ๋อคุณโบนะ
ค่ะ
คุณโบสาวลาดพร้าว ก็ ลากไซเอาเล็มหมดนิดหน่อยนะครับพี่เพราะมันสั้นๆอยู่แล้วพี่
ค่ะใช่ค่ะ อา ค่ะ นิดหน่อย
ก็เราจะแบ่งผมนะครับเป็นมุมฉากลงนะ ครับ เราตัดผมไว้เป็นทุยกลางนะครับมันจะได้2เวอร์ชันนะ ลูกค้าจะไปเซตเป็นทุยสูงก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราตัดทุยสูงอ่ะเราจะโยกมาทุยต่ำหรือทุยกลางไม่ได้นะ ยกขึ้นเลยครับตัด ขึ้นตัดพอ ตัดผมย้อนทิ้งนิดนึง ลูกค้าไม่ให้เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็ดูได้แค่นี้แหละ นะฮะ ตัดพอย ด้านหลัง ยกขึ้น ตัดพอยคัตติ้ง มันหนาไปนิดนึงลดความหนาออกหน่อย แล้วก็ ด้านล่างนะครับชั้นที่หนึ่งก็ ยิบพอยออกนิดหน่อย ชั้นที่สองก็ยกขึ้นตัด90องศา ชั้นที่1 2 3ยก90นะครับ ถ้าเราไป ยกต่ำมันจะไม่ทุยนะไอ้องศาตรงเนี้ย ต้องแอบดูลูกค้าด้วยว่าเขาก้มหัวหรือเปล่าหรือว่าตัวตรง เห็นไหม พอเราพูดถึงเรื่องก้มหัวลูกค้าก็จะขยับตัวนิดหน่อย ว่าฉันจะเอาอย่างไรกันแน่วะ ก็ สังเกตเฉยๆนะแล้วก็ชั้นที่3ยก90องศาขึ้นแล้วตัดพอย ตัดให้มันเป็นรูปตัวยู ตัด พอเรา ยกทุยระดับกลางไปหูเสร็จแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ยมันยังห้อยอยู่ใช่ไหมเรายกขึ้น แนวตั้ง90องศานะ โค้งนิ้วตามรูปศีรษะ layer ขึ้นไปเรื่อย layer ขึ้นไปเรื่อย ความยาวอย่าสั้นนะ ต้องมีความยาว4นิ้วครึ่งเกือบ5นิ้วนะ ถึงจะทิ้งทุยไปถึงลาดพร้าวได้ ถ้าเราไปตัดสั้นอ่ะมันจะได้แถวลาด11วัดภาษีนะ โค้งนิ้วนิดนึง เนี่ย แบ่งผมกีบส้ม โค้งนิ้วไกลลาย แล้วก็ตัด point cutting แต่ผม point ตื้นๆนะหรือว่าไม่ลึกนะครับ ถ้าเราไป point ลึกผมมันจะบางหัวก็ยิ่งแบนอีก เรียบร้อย ทุยหายอีก ตอนเราตัด point มันจะสวย ถ้าผมบางตัดตรงอันนี้ผมไม่ได้บางนะกลางๆยกขึ้น โค้งนิ้วแล้วตัดไว้ พอเอาหลังมือดันดู ความทุยมาแล้ว ทุยกลางตัดไปอีก3ช่อ3แถว1 2 3ยกขึ้น โค้งนิ้วตามรูปศีรษะแล้วตัด โค้งนิ้ว ค่อยๆเห็นไหม ใกล้ลายอยู่ไหมชั้นที่3อ่ะ เช็คเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงทะแยงทะแยงตัดนะ ตรวจสอบ เฉียงเฉียง90องศานะ องศาเราต้องแม่นนะ ห้ามเพี้ยนห้ามพลาดเด็ดขาดเลย ยกขึ้น พอ หวีลงมา เอาหลังมือดันดูโอเค ความทุยได้ดังใจเราแล้ว ท้ายทอยตรงนี้มันหนาลากใส่พวกนี้ แล้วก็ กรรไกรฟันปลาดิฟ ชั้นที่1ชั้นที่2ตรงนี้หนา พอย ยกขึ้น สับให้มันบางนิดนึง ตรงเนี้ย ข้างๆด้วยสับขึ้นไป
ก็คือว่าให้ลูกค้าสำรองคิวเข้ามาล่วงหน้าอย่างน้อย1วันนะคะคิวเริ่มที่10 โมงส่วนสำหรับราคาค่าบริการก็1,000 บาทค่ะ
ยกขึ้น
พหลโยธิน52ค่ะอยู่ตรงข้ามตลาดอาจารย์ใหม่ค่ะตลาดรุ่งเจริญ
ดิฟ ดิฟ
ใช่ใช่ค่ะเข้าซอยมาไม่เกิน50 เมตรร้านจะอยู่
พอไม่ต้องบางนะแค่นี้แหละ
ค่ะสวัสดี
นะครับท้ายทอยนะครับตรงนี้เอาวีดันขึ้นแล้วไถขนอ่อนทิ้งเนี่ย ขนอ่อน ไถทิ้งเลยเนี่ย ไถผมย้อนออกไปด้วยนิดหน่อย ให้คอลูกค้าสะอาดหน่อย นะครับ ใช้เจ้า clipper นะครับ trimmer ตัวเล็กอ่ะ มันไว แล้วมันปลอดภัยสำหรับลูกค้าด้วย ทำให้งานเราเร็วขึ้น เอาวีดันขึ้น ไถขนอ่อนทิ้ง ซ้ายขวาทำไปเลย ลากไส้ช่างใหญ่มองว่ามันกำลังสวย ก็ตัดพลอยๆไปปลายนิดหน่อยพอ เน้นให้มันบางผิว ผมลูกค้าย้อนด้วยแล้วมันบิดเป็นทางขวานะ ผมซ้ายบิดขวา แต่ผมด้านขวาตกธรรมชาติอยู่ มันก็เลยจะ กรอบทรงด้านซ้ายมันจะเบี้ยวๆหน่อยแต่ถ้าหวีลงมาก็คือปกติ นะครับ แล้วก็ แบ่งผมบริเวณจุดเถิกนะ ลูกค้าไฟเขียวให้เรา ตัดเปิดหูนะ ผมจะไว้จอนประมาณติ่งหูนะพี่ ก็ ผู้หญิงก็ต้องไว้จอน ยาวๆหน่อยหวานๆหน่อย ยกชั้นที่อะไรยกชั้นที่3ขึ้นตัดพอย ชั้นที่2ก็ตัดชั้นที่1ก็ตัด ตัดถึงไหนก็ ตัดถึงแค่บนใบหูนะครับ ใบหูบนนั่นเอง แล้วก็พอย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  อย่าไปเว้าลึกนะนิดเดียวให้มันชนใบหูพอดีจะสวย แล้วก็ตัด พอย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 ขึ้นไป สายตาไปเล็งไปที่กรรไกรแล้วก็เส้นผมลูกค้าก็พอ ใส่ลงมา นิดเดียว ตัดขึ้นไป ยก cover ซิสโคมคัด ไล่ๆขึ้นไปนิดหน่อย ไม่ต้องบางนะครับไม่ต้องบาง นิดเดียวพอ ถ้าบางไม่สวย ให้มันพอดีพอดีเพื่อจะไปรับกับรากใส่ข้างหลัง เรามาดูผมด้านขวานะ ชั้นที่3ก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็พอยผมยกผมขึ้น45องศานะ เพื่อให้ผมมันดูหนาขึ้นด้วย ถ้าเราไปยก90องศามันจะบางเกิน มันเหมือนไปซ้ำอาการลูกค้า ยกขึ้น
มือระยะใหญ่ คนนึง
แล้วก็ ตัด พับผมไปข้างหลังนิดหน่อยนะค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆยกขึ้นแล้วก็พอย พอย พอย พับหูไปข้างหน้าเล็กน้อย ตัดสไลด์จากบนใบหูลงมานิดนึง พอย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  ให้มันชนกันไปหูพอดีมันจะสวยนะ จอนเอาสั้นนิดนึงให้มัน พอดีกับติ่งหู สาววัยรุ่นเขาเรียกสลิมสลิม มันสลิม ให้มันเรียวๆเพียวๆนะ อย่าให้อ้วนนะ พอดีพอดีอ่ะ ใช้แปรงไกล แซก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 นิดเดียวพอแล้วไปแอบดูซ้ายขวามันยาวเท่ากันไหม แล้วมันก็หนาเท่ากันไหม บางเท่ากันไหมนะ เนี่ย ข้างหน้าไม่ต้องดูนะนี่ดูได้แค่นี้ ผมข้างหน้าผมจะสไลด์ออกไปปลายนิดนึงนะที่มันผมแห้งๆออกให้ ก็ผมส่วนหน้าเนี่ย เป็นผมที่เขาเป๋นะเป๋ จะไว้ยาวเท่าไหร่ก็ตกลงลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าเขาเห็นเขาแปลกปลายก็ชวนลูกค้าตัดปลายนิดหน่อย ว่าผมทำไฮไลท์ฟอกมาเนี่ยมันก็จะอะไรแห้งเสียเป็นเรื่องธรรมดา มันก็ต้องแลกมาความสวยต้อง วินวินกันทั้งคู่ สังเกตลูกค้าก็จะ หน้าผากลึกนะจุดเถิกลึกผมบาง เพราะฉะนั้นเนี่ย เล็มไปปลายก็พอนะครับ หวีลงมาเนี่ย ช่างใหญ่ตัดตรงๆนะ ผมบางตัดตรงๆเล็มไปปลายออก ตัดตรงๆ ตัดตรงๆแล้วก็ ยกผมบริเวณช่อ center ขึ้นไปนะ วิธีตัดให้ข้างหน้ามันยาวก็คือเป็นการโน้มผมนะครับ โน้มผมแล้วยกไหล่ขึ้นนะยกไหล่ขึ้นไปเงี้ย ไหล่ขึ้นไปเนี่ยเห็นข้างหน้ามันยาวไหมเนี่ยข้างหน้าจะยาวพอเรายกไหล่ขึ้นไปนะ ผมบางผมก็ตัดตรงๆเลยผมตัดเอาไปปลายออกแค่เซนเดียวเองเนี่ย นะครับ ข้างหน้าทำอะไรไม่ได้เลย แค่ไล่ layer ไปปลายนิดเดียวพอ เน้นหนาท่องไว้หนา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  ห้ามบางห้ามบาง ตัดไปปลายนิดเดียว ยกขึ้น ยกขึ้นตัด ยกขึ้นยกไหล่ขึ้น ตัดไปปลายนิดเดียว ไอ้ที่เรียนมาไอ้ที่ครูบาอาจารย์สอนมาก็คือเบสิก แต่ว่าหน้างานจริงอ่ะ มันเป็นผมที่ต้องอะไร ต้องปรับ เข้ากับกะโหลกศีรษะลูกค้าเข้ากับใบหน้าเนี่ย ตัดแค่นี้ก็พอเนี่ยข้างหน้าตัดแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเรามาหวีดู หวีดู หวีไปหวีมาก็แห้งแล้ว ก็ ให้ลูกค้าดู พี่เห็นความทุยไหม
อืมรู้สึกทุยขึ้นค่ะ
เห็นความทุยไหม ทุยอยู่นี่พี่กลางใบหูนะ
ค่ะ อา
พอเราใส่โฟมไดให้มันเบ้อๆทุยๆไว้
ทุยๆหน่อย
ใช่พี่
เพราะหัวเรา เราต้องอยากทุย
ไม่ต้องบอกหรอกพี่ว่าหัวเราแบน <laughs> เขาเห็นกันทั้งประเทศแล้วพี่
<laughs>
แล้วก็เราจะ เป่าเสร็จผมออก เป่าเสร็จผมออกนะครับไม่ต้องไป เป่าให้แห้งนะเพราะว่าเราเห็นหน้างานแล้วว่าผมลูกค้า ได้ทรงแล้วทีนี้เราก็ให้ เราจะได้ผมแบบหมาดๆผมจะได้ไม่เสียนะ ผมจะใส่โฟม วันนี้เซ็ต ให้เห็นทรงชัดเจนเลยนะ
ได้ค่ะ
เพื่อความสุขของประชาชนพี่ยอมหน่อย <laughs> นะครับตรงนี้เราใส่ตรงนี้ ตรงที่เราจะได้ยกโคนเนี่ยนะครับ มันจะได้แน่นไปถึงลาดพร้าวนะครับถ้าเราไม่ใส่โฟมมันจะค่อยๆหล่นลงไปนะครับ แถว เลียบทางด่วนรามอินทราอาจลงเนี่ย เห็นไหม ได้ยกโคนตั้งแต่ชั้นที่1ที่2ขึ้นมาเลยนะครับ พอร้อนแล้วก็เย็นนะครับ เพื่อให้ผมมันเซ็ตตัว ก็ได้ย้ำโคนด้วย ย้ำโคน ทำไมถึงต้องไดยกโคนตรงเนี้ยเพราะว่าต้องการจะให้มันทิ้งโค้ง ทิ้งโค้งมารับกับทุยตรงนี้นะ ทีนี้เราก็ จุดไหนช่อไหนที่เห็นว่ามันหนาทึบเกินไปแล้วก็สโตคัทเฉพาะจุดนะ เลือกทำ ไม่ใช่ทุกช่อนะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเป็นธรรมชาติ มันเกิดจากการไดยกโคนนะครับแล้วก็ซอยนะ สีผมพี่ก็สวยอยู่แล้วเนี่ย เป็นออกสีชานมนะ สีชานม มีทั้งไฮไลท์บอลอ่อนนะ มันก็ประกอบกันหลายอย่างนะ ด้านข้างได้ดูได้แค่นี้ เห็นไหม ที่เราตัดไปตรงๆให้มันเฉียงๆสไลด์หน่อย แล้วก็ได ยกโคนแล้ว สะบัดปลายไปด้านหลัง ให้มันมากองอยู่ตรงจอนข้างบนแล้วก็พลอยๆนิดนึงเฉพาะจุด มันยังไม่สวยแล้วก็ยังไม่เลิกตัดอยู่เนี่ย สวยไม่ได้ก็เลิกวันนั้นน่ะ ผมไม่รีบนะลูกค้าจะรีบเราก็ไม่สนใจ <laughs> หัวเราะ ก็ค่อยๆเล็มออกนะ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงช่วงข้อต่อเนี่ยหน้าจอหลังจอเนี่ยบนใบหูเนี่ยสำคัญ เราต้องพับลงมาตัด ให้หมดทุกเส้นนะ ค่อยๆใจเย็นๆ พับหูลง backhand slide ทีละเส้นสองเส้นเนี่ย ทำให้มันได้มันไม่ยากหรอก พอย จอนสวยแล้วถูกใจช่างใหญ่แล้ว คุณเป็นคุณนายไหมครับเนี่ย
<laughs> ใช่
มันสงสัยมันสงสัย
ใช่
จิตมันบอกมันสงสัย
<laughs>
ตำรวจหรือทหารครับ
ไม่ใช่หรอกพูดเล่นไปงั้นแหละ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ช็อต feel อีก
<laughs>
ทรงนี้มีแต่ทรงคุณหญิงคุณนายเขาตัดกันนะใช่
เอาเหรอ
ตรงนี้นะ
<laughs>
คุณหญิงคุณนายก็จะตัดตรงนี้แหละ
เออ บังเอิญชอบทรงนี้ เพราะว่าหัวมันไม่ได้ไง
ครับ ข้างหลังก่อนเป็นยังไงบ้างข้างหลังพี่
อ๋อสวยค่ะสวย
พอไหมความทุย
ก็ได้เลยใช่ป่ะเนี่ย
ไม่ต้องดัดพี่ต้องเซ็ตเอาอะ
อ๋อ
ได้เซ็ตเข้าร้าน แถวบ้านพี่นั่นแหละ
อ่าฮะ
นะครับลาดพร้าวเยอะแยะ อาจารย์แดง ดีไซน์แล้วก็ไดสวยเซ็ตสวย
อ๋อ ใช่อยู่โชคชัยสี่นั่นแหละ
อยู่โชคชัยสี่นะอาจารย์ช่างใหญ่เอง
<laughs> เดี๋ยวจะบอกเขา
ครับ ครับ
ถ้าเซ็ตไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวจะให้โทรต่อว่านะ
ครับ <laughs> อาจารย์แดงจะมีเวลาเซตให้ลูกค้าท่านเยอะ เอาสเปรย์แข็งหรือสเปรย์อ่อนพี่
<laughs> เอาอ่อนค่ะ
เอาอ่อนแล้วก็ใส่แว็กนิดหน่อยนะ
ค่ะ เริ่มดึงขึ้นนิด
ครับพี่ ใส่แว็กจะทรงแว็กจะทรงนิดนึง เพื่อจะ control ปลายผมกับโคนผมนะ นวดให้มันเกิดความร้อน ให้มันละลายไปในนิ้วมือเลยนะ แล้วก็เอาไปดันที่โคนผม ดันที่โคนให้มันอยู่ ช่วยๆกันให้มันทุยๆเว่อร์ๆไป เว่อร์เว่อร์เว่อร์
เดี๋ยวก็ลง
ไม่ถ้าบล็อกก็โดยสเปรย์ก็ไม่ลงพี่แต่ถ้าเราไม่บล็อกมันก็จะค่อยๆลงมาพี่
ไม่บอก
ตามธรรมชาติแล้วโกยๆไปหลังบ้านนะ เคยไปซอยผมกับอาจารย์แดงไหม
เคยนานแล้ว
เหรอ
ค่ะ นานมากแล้ว เขาชอบตัดสั้นสมัยก่อนเลย
เหรอ
ไม่หวาน
เลยไม่หวาน
อาจารย์เขาชอบตัดแบบ ไม่หวาน ช่างใหญ่ตัดหวานกว่า
เอาใหม่เลยพี่
ช่างใหญ่ตัดหวานกว่า
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยให้อาจารย์แดงหมั่นไส้นะ
<laughs> อาจารย์แดงตัดไม่หวาน
ก็แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ช่างใหญ่จะตัดให้เข้ากับบุคลิกราศีโงเ่เฮง นะครับแล้วก็เข้ากับใบหน้า เป็นงานแก้ปัญหานะงานแบบนี้งานแก้ปัญหาทรงผมนะครับแก้ช่างใหญ่ก็พยายามถ่ายให้ละเอียดที่สุดให้ดูกันทุกขั้นตอนนะจะได้เอาไปพัฒนาฝีมือ เอาไปต่อยอดนะ หลับตาพี่หลับตาไป ยก วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าชื่ออะไรนะ
พี่โบค่ะ
พี่โบลาดพร้าวที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอ
ค่ะ
สอนตัดผมลง YouTube นะก็ขอให้ท่าน เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย
ค่ะ ช่างใหญ่ด้วยนะเฮงๆนะคะ
นะครับสาธุ แล้วก็อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่เอาแบบนี้ ก็ ช่างใหญ่ก็พิจารณาดูกะโหลกศีรษะรูปทรงแล้วก็เนื้อผมด้วยนะ องค์ประกอบของทุยมีอยู่3อย่างนะคือ1เนื้อผมนะครับ ว่ามีความหนาเพียงพอที่จะเอามา ยกทุยไหมนะครับข้อที่2สำคัญมากคือเรื่องกะโหลกศีรษะ นะครับถ้าหัวทุย ถ้าหัวแบนก็ต้องใช้สูตรนี้ใช้สูตรที่ช่างใหญ่ตัดให้ดูแล้วก็ข้อที่3สำคัญมากก็คือเรื่องของ skill ความชำนาญคือช่างตัดผมมาแหละว่าจะตัดผมได้ ออกมาเป๊ะอย่างที่ลูกค้าคาดหวังหรือเปล่า นะครับ ก็ ทรงนี้นะครับคือทรงทวิกกี้นะ สัญลักษณ์ของเขาคือจอนหวานรากไซก็ต้องหวานคอเคลียร์นะจะมีความยาว3นิ้ว2นิ้ว4นิ้วก็ได้5นิ้วก็ได้ขึ้นอยู่ที่ตกลงกับลูกค้านะ ไม่แน่นอนนะความยาวนะครับจอนก็เหมือนกัน นะครับแต่ว่าภาพลักษณ์ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็น่าจะเป็น signature นะครับของทรงทวิกกี้นะวันนี้เพราะว่าองค์ประกอบของพี่เขาคือเรื่องของสีผม สีพื้นฐานนะครับแล้วก็ ทรงผม จัดว่า สวยครบ ทุกอย่างเลยนะ มันพูดไม่ค่อยออก <laughs> พี่ดู
สวยค่ะสวย
ให้พี่ให้พูดก็พูดดีกว่าผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่คำว่าสวยให้ลูกค้าพูด
สวยมาก สวยค่ะสวยค่ะ
คือสีพี่ก็สวยแล้วก็ ไฮไลท์ไง
อืม
นะครับไฮไลท์ถือว่าสวยที่สุดนะวันนี้ของทวิกกี้นะ ช่างใหญ่ให้คะแนนเต็มร้อยนะเรื่ององค์ประกอบ ทรงผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แต่อย่าตัดผมกับช่างใหญ่ 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ดูปากช่างใหญ่นะนี่ก็เป็นลูกค้าจริงๆที่ช่างใหญ่ขออนุญาตนะไม่ได้เป็นมาเป็นนางแบบตัดฟรีนะตัดฟรีหรือเสียตังค์พี่บอกเขาหน่อย
<laughs> เสีย
ตังค์นะช่างใหญ่กินข้าว ก็
<laughs>
0819856234 และ 0625483999 นะร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะ LINE แอดสอบถามเบื้องต้นก็ at sign นะ KASEM อ่านว่าเกษมชื่อจริงของช่างใหญ่นะหรือว่าเข้าไป ติดต่อได้ทักมาที่ Messenger ของแฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ <laughs>